มาจ้า กลับมาในคลิปที่สองนะคะ ในคลิปที่สองเนี่ยเราขออนุญาตแจ้งการบ้านก่อนนะคะ การบ้านของพวกคุณนะคะ คือข้อสามนะคะ คือข้อสาม โอเคนะ นี่คือการบ้านของคุณนะคะ นี่คือการบ้านของคุณ ครูจะเฉลยข้อสี่กับข้อห้าให้นะคะ และในระหว่างนี้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าเรายังเหลือรูปที่เราจะต้องถ่ายเซลฟี่กับครูด้วยนะคะเออต้องถ่ายเซลฟี่กับครูด้วยเนาะ อย่าลืมนะคะ วันนี้ครูไม่ได้แต่งหน้านะคะ แต่ว่า เนื่องจากว่าภารกิจเราเยอะมากนะคะ แล้วก็เรามีความรู้สึกว่า mission วิดีโอสนุกมากนะคะ พร้อมยังคะ พร้อมยังคะ ถ้าพร้อมแล้วแคปหน้าจอนะคะอ่าหน้าจออย่าลืมแคปแล้ว คุณจะต้องถ่ายเซลฟี่ส่งมาให้ด้วยนะคะ ส่งมาให้ด้วย เราจะทำเป็นท่าอะไรดีล่ะ นี่ละกันนี่ โชว์โชว์เลยนี่อ่าสวยไหมสวยไหมโอเคเนาะ สู้ตายเออสู้ตายเดี๋ยวเอาอะไรดี เอางี้ดีกว่า อ่ะ โอเค ท่านี้นะ นี่คือสัญลักษณ์ของครูนะ ท่านี้นะ คุณถ่ายรูปคู่กับครูอย่างนี้นะคะ ถ่ายเสร็จปุ๊บ แล้วส่งมาในกลุ่ม โอเคนะคะ ครูให้เวลาสำหรับตรงนี้นะคะ สิบห้า ไม่ถึงเยอะไป หนึ่งนาที อ่ะ หนึ่งนาที พร้อม ครูหยุดแล้วนะคะ คุณมีเวลาหนึ่งนาทีนะคะ กับท่านี้ กับครูนะคะ โอเคนะคะ คุณถ่ายท่านี้ และครูก็อยู่ท่านี้ด้วย เพราะฉะนั้นคุณต้องหยุดกดหยุดวิดีโอท่านี้ของครูนะคะ อย่างนี้นะคะ ภายในหนึ่งนาทีคุณต้องส่งมานะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะจดกันต่อนะคะ โอเคนะคะ มาค่ะ อ่ะทีนี้นะคะ เราก็เหมือนเดิมนะคะ ในข้ออัตราส่วนต่อเนื่องนะคะ นี่เราก็จะเจอนะคะ ตัวที่เป็นตัวเชื่อมโยงนะคะ ก็คือตัวที่รู้ทั้งเศษและส่วน ตอนนี้เรารู้แล้ว สองส่วนห้าคือตัวเชื่อมทั้งเศษและส่วน สองส่วนห้านะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ เห็นนะสองชุด จะมีชุดหนึ่งเห็นไหม มันมีตัวเลขแถมมาด้วย ครูใส่วงเล็บไว้ก่อน เออ ต้องใส่วงเล็บไว้ก่อน อันนี้อยากใส่ก็ได้นะคะ สี่ บี ก็ใส่ไว้ได้ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะได้เป็น สองส่วนห้า เท่ากับวงเล็บ สอง เอ ลบหนึ่งส่วนสิบ อีกอันนึงก็ สองส่วนห้า เท่ากับ สี่ บี ส่วนสาม โอเคไหม โอเคเนาะ อ่ะ พอได้เสร็จปุ๊บนะคะ พอได้เสร็จปุ๊บ ก็เหมือนเดิมค่ะ เราดูส่วนหรือเศษว่าตัวไหนเท่ากัน อ่ะ ในโจทย์ข้อนี้ตัวไหนเท่ากัน ใช่ ตัวส่วนข้างล่างนะคะ เท่ากันได้โดยการเอาตัวนี้ไปคูณสองค่ะ ตัวนี้ไปคูณสองนะ พอคูณเสร็จปุ๊บได้เป็น สี่ส่วนสิบ เท่ากับ วงเล็บ สอง เอ ลบหนึ่งส่วนสิบ พอได้เสร็จปุ๊บ เราก็จะเห็นนะคะว่าตัวข้างล่างเท่ากันแล้ว พอข้างล่างเท่ากันปุ๊บ ตัวข้างบนก็เอามาแทนค่าได้เลย โอเคไหม ตัวข้างบนแทนค่าปุ๊บ เราจะได้เป็น อ่า สี่ เท่ากับ สอง เอ ลบหนึ่ง เราย้ายฝั่งปกติค่ะ ก็ได้เป็น สี่ บวก หนึ่ง เท่ากับ สอง เอ สอง เอ เลยมีค่าเท่ากับ ห้า เอ เดียวก็เลยมีค่าเท่ากับ ห้า ส่วนสอง เสร็จแล้ว โอเคนะคะ ทีนี้เรามาดูปัญหาของข้อนี้ค่ะ ปัญหาของ สองส่วนห้า เท่ากับ สี่ บี ส่วนสาม ถ้ามันเป็นแบบนี้ให้คุณสังเกตนะคะว่าเขาไม่มีตัวเลขที่ติดตัวแปรบวกลบอยู่ ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราสามารถเอา นี่ค่ะลูก สี่ส่วนสาม ตัวนี้ค่ะ ย้ายฝั่งได้เลย โอเคนะคะ ย้ายฝั่งได้เลย โอเคนะ ซึ่งแตกต่างจากเมื่อกี้เนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราย้ายฝั่งได้เลย b ของเราค่ะ จะมีค่าเท่ากับ สองส่วนสาม อยู่ที่เดิมนะ อ่า สองส่วนห้า อยู่ที่เดิมนะคะ เอา สี่ส่วนสาม ที่คูณอยู่ย้ายฝั่งมาหารค่ะ ได้เป็นหาร สี่ส่วนสาม เพราะฉะนั้น b เดียวจะมีค่าเท่ากับ สองส่วนห้า คูณ สามส่วนสี่ ค่ะ เพราะฉะนั้น b ก็จะมีค่าเท่ากับ หกส่วนยี่สิบ หรือเราจะตัดก็ได้นะคะ จริงๆเราตัดก่อนได้ด้วย ถ้าเราจะตัดก่อนเราตัดตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ เราก็จะได้เป็น สามส่วนสิบ หรือเราจะมาตัดตรงนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าเราตัดตรงนี้เราก็ตัดด้วยแม่สามอยู่ดี เอาขอโทษ เราตัดด้วยแม่สองอยู่ดี ถูกไหม เอาสอง สาม หก ถูกแล้วนี่ ถูกไหม ก็ได้ สามส่วนสิบ เหมือนกัน เห็นป่ะ จะตัดตรงนี้ ตัดก่อนก็ได้ โอเคนะคะ หรือตรงนี้ตัดทีหลังก็ได้ ค่าก็ได้เท่ากันอยู่ดี ทันนะคะลูก โอเคนะคะ อ่ะ นี่เราไปดูข้อห้าค่ะ เราไปดูข้อห้า ในข้อห้าหาก่อน ใครเป็นตัวเชื่อม โห อันนี้มีตั้งสี่ตัวเนี่ย แต่มันไม่ยากลูก เพราะว่ามันมี มีตัวเชื่อม ใช่ ตัวเชื่อมของเราคือ หนึ่งส่วนสิบสอง เพราะฉะนั้นเจอแล้ว แต่เรามีตัวแปรทั้งหมดสามชุดถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็แบ่ง เราก็ได้เป็น a ส่วนยี่สิบสี่ เท่ากับ หนึ่งส่วนสิบสอง ถูกป่ะ หนึ่งส่วนสิบสอง เท่ากับ b ส่วนยี่สิบแปด และอันสุดท้ายคือ ตรงนี้เว้นให้นิดนึง อ่า หนึ่งส่วนสิบสอง เท่ากับ ยี่สิบส่วน c จริงๆ อันนี้ง่ายกว่าอันอื่นด้วยซ้ำไป เพราะอะไรรู้ไหมคะ มันไม่ติดตัวแปรที่มีตัวเลขบวกลบ อ่า ถ้าเมื่อไหร่ตัวแปรเราเนี่ย มีตัวเลขบวกลบปุ๊บ วิธีการคิดสมการจะยากขึ้นนะคะ อ่ะ ทีนี้มา เราแก้สมการเหมือนเดิมค่ะ อ่ะ ตัวข้างล่างเราคูณได้ถูกไหม เราคูณด้วยสองได้ ข้างบนก็ต้องคูณด้วยสอง เพราะงั้นเราก็จะได้เป็น a เท่ากับสอง ถูกปะ ถูกนะ เพราะอะไร ตัดแล้วไง นี่ ตรงนี้เท่ากันถูกไหม โอเคนะคะ อ่ะ ทีนี้ไปดู b บ้าง b เนี่ยทำไม่ได้เพราะว่าส่วนของ b ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้า b ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องซีเรียสค่ะ คุณก็ย้ายตัวที่เป็นตัวเลขไปอยู่กับพวกของมันเลย ถ้าอย่างนี้คือหารอยู่ย้ายฝั่งเป็นคูณค่ะ เพราะฉะนั้น b ก็จะเท่ากับ ยี่สิบแปด ส่วน สิบสอง เราตัดได้เนาะ เราใช้แม่ แม่สองตัดเหลือ สิบสี่ ส่วนหก ถามว่าตัดอีกได้ไหม ได้ ก็แม่สองอีกก็ตัดได้ เจ็ด ส่วนสาม โอเคนะคะ ตรงนี้นะคะ นี้เนาะ นี่นะ หารด้วยสองนะคะ หารด้วยสอง ตัวนี้ก็ หารด้วยสองเนาะ ตัดจนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำโอเคนะคะอ้าวตัวสุดท้ายค่ะตัวสุดท้ายเหมือนกันเราย้ายมาเราย้ายตัวนี้มานี่ปุ๊บเราย้ายตัวนี้มานี่ย้ายมาปุ๊บ C ไปอยู่ข้างบนพอ C ไปอยู่ข้างบนปุ๊บอ้าว สิบสองยังอยู่ด้านนี้ทำไง ก็ย้ายสิบสองไปค่ะ ย้ายสิบสองไปเห็นไหมพอย้ายสิบสองไปปุ๊บได้อะไรเอ่ย ได้ C เท่ากับยี่สิบคูณสิบสองเพราะฉะนั้น C เท่ากับ สองร้อยสี่สิบนี่เสร็จแล้ว เห็นไหมไม่ยากนะคะไม่ยากหวังว่าวันนี้น่าจะพอเข้าใจขออภัยด้วยนะคะที่ไม่สามารถสอนสดได้แต่ครูคิดว่าวิดีโอเนี่ยมันสามารถย้อนกลับมาได้นะคะก็ครูจะปล่อยวิดีโอทิ้งไว้ให้ โอเคไหมครูจะปล่อยวิดีโอทิ้งไว้ให้เพราะว่า เมื่อกี้ครูบอกว่าครูให้เวลาหนึ่งนาทีหลังจากดูคลิปนี้แล้วให้รีบส่งถูกไหมคะให้เวลาหนึ่งนาทีเนาะเพราะฉะนั้นการเช็คชื่อจบลงแล้วงานวันนี้มีการบ้านแค่หนึ่งข้อนะคะลูกครูเชื่อว่านักเรียนจะทำได้เหมือนเดิมนะคะส่งก่อนสามทุ่มเพื่อรับบวกหนึ่งนะลูกนะเพื่อรับบวกหนึ่งนะคะ สู้ๆนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย